สวัสดีค่ะ จะมานำเสนอโจทย์ปริมาณที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่ ข้อที่ 1 รถยนต์คันหนึ่งมีความเร็วต้น 5 เมตรต่อวินาที มีความเร่ง 2 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง เมื่อเวลาผ่านไป 4 วินาที จงหาความเร็วปลาย โจทย์กำหนดอะไรมาให้บ้าง โจทย์กำหนดความเร็วต้น u เท่ากับ 5 ความเร่ง a เท่ากับ 2 เมื่อเวลาผ่านไป 4 วินาที t เท่ากับ 4 หาความเร็วปลาย หา v ใช้สูตร v เท่ากับ u บวก a t แทนค่า v u เท่ากับ 5 บวก a เท่ากับ 2 t 4 v เท่ากับ 13 เมตรต่อวินาที ดังนั้น ความเร็วปลายเท่ากับ 13 เมตรต่อวินาที ข้อที่ 2 รถยนต์เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว 10 เมตรต่อวินาที แล้วเพิ่มความเร็วเป็น 18 เมตรต่อวินาทีใน 4 วินาที ในแนวเส้นตรง จงหาความเร่ง โจทย์กำหนดความเร็ว 10 เมตรต่อวินาที u เท่ากับ 10 แล้วเพิ่มความเร็วเป็น 18 เมตรต่อวินาที v เท่ากับ 18 ใน 4 วินาที t เท่ากับ 4 จงหาความเร่ง ใช้สูตร v เท่ากับ u บวก at v เท่ากับ 18 u เท่ากับ 10 บวก a t เท่ากับ 4 จะได้ 4a เท่ากับ 8 a เดียวเท่ากับ 2 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง